ครับก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับในเพจ PES Thailand Club นะครับวันนี้ก็จะมาบอกกิจกรรมวันที่ 31 December ส่งท้ายปีนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้จะเป็น Iconic Moment Liverpool นะครับที่กลับมาให้เพื่อนๆได้เปิดอีกครั้ง ก็จะมีทั้งหมด 3 การ์ดนะครับแต่มีเพิ่มเข้ามาก็คือสตีเวนเจอราร์ดนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็มี แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือของคนจากลิโอเนลเมสซี่นะครับฟีเจอร์นะครับของเซลติกนะครับ ไปดูฟีเจอร์แรกกันเลยครับ Iconic Moment Liverpool ซึ่งก็มีหน้าตาคล้ายๆกับเดิมครับแต่ว่าเปลี่ยนไปคือแค่สตีเวนเจอราร์ดนะครับที่เพิ่มเข้ามา ในครั้งก่อนก็คือไม่มีสตีเวนเจอราร์ดนะครับเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาฟีเจอร์การ์ดคร่าวๆนะครับ ก็เหมือนกับ Selection เลยครับ ใครดวงดีก็ได้ไปนะครับสำหรับ 3 การ์ดนี้ ก็นี้เป็น Level Max นะครับแล้วก็บวก Boost ด้วยนะครับ สำหรับ Steven Gerrard ก็อยู่ที่ประมาณ 99 นะครับในการ Boost Club Selection ครับ แล้วคนที่ 2 ก็ Michael Owen นะครับ 99 เหมือนกันครับ สำหรับค่า boost นะครับ ยืนหน้าคู่กับเฟอร์นันโด ตอเรสได้เลยครับไมเคิลโอเว่น ต่อไปก็ชาวีอลองโซนะครับแต่อลองโซนี่เล่นเกมรับก็อยู่ที่ประมาณ 97 นะครับ ก็ถือว่าโอเคดีครับในการ pressing จ่ายบอล pressing 98 เลยนะครับ เกมรับก็ 90 ครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของการ์ดแต่ละการ์ดครับที่แอดมินได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็สามารถกด stop แล้วก็หยุดได้เลยนะครับเพื่อจะชม ค่าพลังต่างๆนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 3 การ์ดนะครับที่แอดมินนำมา ของ Iconic Moment นะครับ สตีเวนเจอราร์ดเล่นปีกก็ได้แต่ว่าค่าพลังก็จะไม่สูงพอนะครับ ก็จะเล่นกลางก็จะดีที่สุดครับ และสุดท้ายครับก็คือกิจกรรม การ์ดฟีเจอร์ของขวัญจากเมสซี่นะครับก็คือนักเตะเซลติกนะครับ โบเวนครับ ครับก็เหมือนครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ